พุทเทระตานังปณิตาเอเตนะสตินะสุวัติหนตุยังกินชีวิตังอิทาวะหุลังวาสกิสุวายังรัตนังปณิตังนาโนสัมมังอธิตาถาคเตนะอิตัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสตินะสุวัติหนตุยังกินชีวิตาอิทาวะหุลังวาสกิสุวายังรัตนังปณิตังนาโนสัมมังอธิตาถาคเตนะอิตัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสตินะสุวัติหนตุ
โตปนัดดาปูจกังวิภู
ธัมมาหิติมุเตนะเทระพุทธเทนะธรรมปยันโตอิตุปเทสวิจินาชิตวามุนิโตตันเตชะสะภวันตุเตชยมังคลานิ
เมตัญจาสัพพะโลกัสมิง
มานาสัมภวะเยอปาริมานาโอตังอโตจติริยัญจาสัมปทังอเวนังสัมปทังทิตาจารังนิสิโนวาสยโนวายาวตัสสวิคตังมิโตเอตังสติงอธิตยาธัมมเมตังวิหาราอิตามาอุทิติจานุปกรรมศิลาวาทัสสเนนะสัมปันโนกเมสุวิเนยเตตังอิจตุกปัสสยาปุณณเรติติกาลนิยเมตตาสุตัง
จติสมุปตะเวสติมายังโลตถอนออกปยะพุทธังปัจจกถอนธรรมังปัจจกถอนสังฆังปัจจกถอนพุทธังปัจจกามิธัมมังปัจจามิสังฆังปัจจกามิวัตตวัตตกามยวัตตวัตตกามยวัตตวัตตกามยพุทโธโสโตโลกัสมิงธัมโมสิโตติโลกัสมิงสังโฆสิโตติโลกัสมิง แล้ว ผ้าก็ วางกิ่งอันนี้เลย ไว้ทั้งลม แม่จะพูดจะพูดแม่จะแม่จะแม่ มารับช่วงที่หลังอดทนหน่อย ใหม่คนเลี้ยงคนมาใหม่หรอก นี่มันรุ่นเมินละสี่สิบห้าปีแล้วด้วย อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน
อุปาชิตวานิโรจันติเตสังอุปสโมสุโข อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปสโมสุโข อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปสโมสุโข
อายัญจะโคตากีนาทินาสังคัมเนสุปฏิทิตาติกาลตาหิตายาสตานาโสปะกปฏิโสยติธัมโมจายังนิทาสิโตเปตนาภูจัจกตาอุลาลาภลัญจภิกุณมโนปฏินังตุเมปุญญังปัสสุตานะปะคันติ